กลับมาพบกับช่วงที่สองของสนทนาชายทุ่งในเย็นวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับแหมช่วงเบรกแรกทิ้งท้ายซะน่าน่ากลัวเลยอาจารย์
ครับ นะที่จริงความเป็นเรื่องที่จริงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะ
ใช่
เพอเรามาจัดในช่วงเวลาที่เข้าทานอาหารพอดี
ทานอาหารพอดีแหม
แต่คุณแจ็คถ้าคุณจะสุขภาพดีนะ
ครับ
คุณต้องดูไว้สองอย่าง
อืม
ฉี่คุณกับอึคุณเนี่ย
โอ้โหใช่
ถ้าฉี่ออกมานะเป็นฟองมาก
เคย อ่า ครับ
เหลืองข้นคุณดื่มน้ำน้อยละ
อืม ดื่มน้ำน้อย
ใช่ไหม
คนจีนเขาบอกว่า ไอ้นี่ร้อนในอ่า
<laughs> เพราะว่าดื่มน้ำน้อย
<laughs> เพราะว่า ใช่ฮะ
ถ้าอึคุณออกมา
ครับ
ทั้งสีสันหน้าตาคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน
อืม อ่า
นี่แปลว่าคุณกินไม่ถูกละ แข็งไป
เคยเข้าห้องน้ำที่หนึ่งอาจารย์
จ้ะ
ดีมากเลยฮะจำไม่ได้ว่าที่ไหนก็เราก็เข้าไปในห้องนั่ง
อืม อืม
เงยหน้าขึ้นมาตรงประตูเขา
ครับ
แปะไว้เลยเป็น
เขียนเขียนว่า
เป็นพวกแบบว่า วิธีการสำรวจ อุจจาระอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ข้อหนึ่งแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแบบที่สี่อ่ะถ่ายเสร็จปุ๊บ
ถูกต้อง ต้องดูหน่อย
หันกลับไปดูแล้วหันมาอ่านป้าย
ถูกต้อง หัวข้อนี้เวลาผมไปบรรยายผมจะพูดถึงเรื่องนี้
ครับ อืม
เพราะผมเกือบเสียชีวิตมา สองครั้ง เพราะถ่ายไม่ออก
เรื่องอะไรฮะโอ้
ตอนประสบอุบัติเหตุเรานอนนิ่งๆเฉยๆอยู่บนเตียงเป็นเดือนๆครึ่งเดือนกว่า
ครับ อืม ใช่ ครับ
ไส้มันไม่ขยับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนออกกำลังกายนะคุณสังเกตดู
อืม
ไส้มันจะเคลื่อนมันจะขยับเพราะฉะนั้นเนี่ยเช้าๆเนี่ยต้องนวดท้องอะไรเงี้ยระบบขับถ่ายจะดี
ครับ อืม ครับ
เพราะว่ามันมีผลต่อเนื่องเยอะนะ
อืม
ถ้าอาหารคุณเหลือแล้วไม่ออกมาเนี่ย มันจะสร้างสารพิษขึ้นมาในร่างกายที่เขาใช้ว่าดีท็อกดีท็อกอะไรนั่นน่ะ
เออเป็นแก๊สใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ไหมมันต้องเป็นแก๊สทั้งอะไรต่ออะไรสารพัดพิษ
ครับ อืม
แต่ทีนี้อย่างนี้ ไอ้เดี๋ยวนี้มันก็ ต้องเลือกกินอะ
อ่าใช่
ของดีๆถึงจะกิน
ครับ
นะฮะ
<chuckles>
แล้วก็ของที่มันไม่มีคุณภาพก็อย่าไปกิน เดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยโอ้ยวันก่อนผมไปผ่านกำแพงเพชร
ครับ
ผมไปซื้อหน่อ หน่อกล้วยมา
อืม
หน่อกล้วยกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ยดังกล้วยไข่
อ๋อครับ อืม
แม่ค้าก็หยิบหน่อกล้วยให้ ผมก็บอกแม่ค้าหน่อนั้นไม่เอาเขาบอกหน่อนี้แหละดี
อืม เออทำไมอาจารย์ไม่เอาอ่ะ
มันเบาดีมันเบาดีไง ผมบอกไม่เอาต้องเอาโคนใหญ่ๆปลายเรียวๆ
อืม
เขาไปเอาเพชรใบใหญ่ๆแล้วต้นเล็กนิดเดียวบอกไม่เอาไม่เอา
อ๋อต้นเล็กนิดเดียว อืม
ก็เลยซื้อมา
ครับ
อยากจะมาลองปลูกว่า
อืม
กล้วยไข่ทำไมปลูกกำแพงเพชรมาปลูกบ้านวุ่นมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่บ้านผมไม่ค่อยมีที่จะปลูก
เออลองดู ครับ
เพราะพวกนี้มันต้องการแดดจัดทั้งวัน
ครับ
แต่กล้วยที่ขึ้นชื่อลือชาเดี๋ยวนี้นะ
กล้วย
เขาส่งขายต่างประเทศ
เออ ครับแหมกล้วยนี่ก็เป็น ของที่เรากินตั้งแต่เด็กๆนะอาจารย์
เออ
พอหย่าพอว่าหย่านมหน่อยนึงก็อ่าเด็กๆก็ได้กินกล้วย
คนไทยนะ
ครับ
ธรรมดาปลอกกล้วยมาปั๊บก็กินสดๆเลย
ครับ
ฝรั่งไม่กินงั้น
เอ้าฝรั่งกินไงอาจารย์
ต้องตักไอติมมาก่อน
อ๋อกินกับไอติม
ตักไอศครีมมาก่อนนะ
อืม
เสร็จแล้วเอากล้วยหอมมาวางข้างๆ
เออ
แล้วกินกล้วยหอมกับไอศครีม
ครับ
โอ้ยถ้วยตั้งหลายตังค์
โอ้ใช่กินกล้วยหอมบางบางทีก็หั่นเป็นกลมๆก็มี
ใช่ไหม อืมเขาเรียกอะไร banana
บานาน่า
banana ที่จริงก็แปลว่ากล้วยนั่นแหละ
กล้วยนั่นแหละเออ
นะนะ ทีนี้เราต้องหัดพูดภาษาอังกฤษมั้งนะเพราะเราจะก้าวเข้าสู่เออีซีแล้ว
ครับ จะเข้าเอ อีซี แล้ว เออ
ไอศครีมไอซ์แปลว่าน้ำแข็งครีมก็ครีมใช่ไหม
ครับ อ่ะ ครับ
ทีนี้ ถ้า
ฝรั่งอาจารย์
ถ้าคุณถ้าคุณจะปลูก กล้วยหอมเพื่อการส่งออกเนี่ย
อืมเออ
คุณแจ็คคุณว่า ถ้าคุณจะส่งออกได้ต้องเป็นยังไง ที่จริงที่จริงเรื่องนี้คุณต้องถามผมแล้วกลายเป็นผมมาถามคุณ
ฝรั่ง เออผมนะ <laughs> คือฝรั่งนี่เขาสเปคของเขานี่ชอบรสชาติแบบคนไทยไหมฮะหวานหวานหอมหอมๆแบบนี้
เออ ความจริงกล้วยหอมที่ดังมากในบ้านเรานะ
ครับ
คือกลิ่นมันจะหอมมาก
อืม
แล้วเนื้อจะออกหวานๆหน่อยนะคือกล้วยหอมทอง
อ๋อ
กล้วยหอมเอ่ยเจ้ากล้วยหอมทองไม่รู้ว่าใครสับประดนดันขนเอามากองอะไรเงี้ยนะเนี่ยเนี่ยร้องลำตัดสมัยก่อน
เออครับ
แต่กล้วยหอมทองที่บ้านเราเวลาส่งไปต่างประเทศเนี่ยมีปัญหา
เรื่องของอะไรครับอาจารย์
ผิวมันบาง
อืม
ตอนหลังท่านอาจารย์ศาสตราจารย์เบญจมาศศิลาย้อยท่านก็เลยวิจัย กล้วยหอมที่ส่งไปต่างประเทศกล้วยหอมพันธุ์แกลนเนน
ครับ อ๋อ เป็นยังไงครับพันธุ์นี้
แต่ว่า ผิวผิวมันค่อนข้างหนาหน่อยมันทนทนหน่อย
คือแล้วรสชาตินี่เหมือนกันเลย
แต่รสชาติก็อาจจะต่างไปบ้างอาจจะไม่ค่อยหวานเท่ากับกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
ฉะนั้นโดยสรุปถ้าคุณจะปลูกกล้วยหอมเพื่อการส่งต่างประเทศนะ หัวใจสำคัญยิ่งยวดเลยนะ
ครับ
คือตอนเก็บเกี่ยวคุณต้องทนุถนอมมาก
อืม
อย่าให้ขูดขีดข่วน อย่าให้กระแทกอย่าอย่าให้ช้ำชอก
อืม ครับ
นะฮะระบบ packing เนี่ย ต้องใส่ในกล่องแล้วแน่นหนาปึกแล้วผิวนี่นะ
อืม
ต้องเหลืองอร่ามงามตา
โอ้โห
นี่คือกล้วยหอมที่จะส่งนอกนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ยากเหมือนกันนะอาจารย์
แต่ที่เขาทำเขาทำไม่ยาก
อืม
เขาไม่ยากเพราะอะไรรู้ไหม เวลาคุณปลูกกล้วยเสร็จเนี่ยนะ พอตกเครือปั๊บ เขาจะมีถุงพลาสติก
ครับ
เป็นแบบกระโปรงแบบสโลงอะ
อืม
สวมเลย สวมปั๊บผูกข้างบนเลย
อืม ครับ
แต่ข้างล่างอะปล่อยเป็นปล่อยเป็นรูไว้
เออ
กันอะไรรู้ไหม
กันอะไรฮะ
นก หนู
อ๋อ
เพลี้ยแป้ง
ครับ แล้วแล้วแล้วข้างล่างเป็นรูนี่มันจะไม่เข้ามาทางข้างล่างแทนนะอาจารย์
แล้วที่ เพื่อระบายอากาศ
อืม
โอ้ยนกไม่ค่อยบินอย่างนี้หรอกคุณแจ็ค
ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงพวกมาลงแมลงอะไรเงี้ย
ส่วนมากไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นเขาจะทิ้งชายกระโปรงไว้เลย
ครับ
เพื่อการระบายอากาศ
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นถ้าอบมากนะ
ครับ
มันจะมีปัญหาว่า ถ้าอบมากมันจะมีปัญหาเชื้อรา มันจะทำให้เปลือกผิวกล้วยเนี่ยเสีย
อ๋อ ก็คือถ้าอบมากเชื้อราก็ถามหา
ถูกต้องเพราะมันทั้งชื้นทั้งร้อนไง
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็จะปล่อยเป็นแบบสโลง
อืม
แล้วที่เขาต้องปราบมากๆเลยไม่น่าเชื่อเลย
ครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ทำลายกล้วยโดยตรง
เอ้าแล้วมันทำลาย
มันจะพามามันจะพามาคือมด
ส่วนไหนอาจารย์ มดอืม
คุณไปดูนะ
ก็คือ กำจัดพาหะนั่นเอง
สวนกล้วยเขาเรียกอันนี้เขาไม่เรียกพาหะนะเขาเรียกตัวนำพา
เขาเรียกอะไรฮะ อ๋อ
ภาษาฝรั่งใช้คำว่า carrier
ตัวนำพา
ตัวนำพา แต่ถ้าพาหะ
อืม อืม
ในภาษาวิชาการเขาใช้คำว่า vector
อืม
V E C T O R เนี่ย vector
แล้วแล้วพาหะกับกับตัวนำพามันต่างไง
ตัวพาไม่เหมือนกัน พาหะหมายความว่าอย่างสมมติผมเป็นเพลี้ยอ่อน
ครับ
ผมดูดปุ๊บ
อ่า
ผมได้เชื้อมา
อ๋อ
แล้วผมเอาเชื้อไปปล่อย
นี่คือพาหะ
นี่ผมเป็นพาหะเป็นเวกเตอร์
อืม
แต่ถ้า carrier ผมเดินไปเที่ยวต้นไม้ไปต้นไม้ต้นหนึ่ง
ครับ อืม
มีสปอร์ติดขามา
ครับ
แล้วผมก็เดินไปที่นู่นที่นี่ไอ้อย่างนี้อย่างนี้เรียกตัวตัวนำพา
อืม ตัวนำพาอ๋อแสดงว่าถ้าเปรียบกับยุงเนี่ยสมมุติว่ายุงมันอ่าดูดเชื้อเอดส์มาได้
อ่า อ่าอ่า ไอ้นี่
มันไปนี่คือพาหะ
นี่นี่พาหะ
อ๋อ
แต่ยุงไม่ดูดเชื้อเอแต่ว่าเป็นไข้เลือดออก
สมอ่า ครับ <chuckles> อันนี้คือพาหะอ่ายุง
อันนี้เป็นพาหะ อ่า อย่างนี้อย่างนี้ใช่
โอเคใช่อ๋อครับ
นะแต่ถ้าไปเปื้อเปื้อนติดมา อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ทีนี้กล้วยหอมที่เราพูดถึงกันเนี่ยว่า เวลาเขาเก็บเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยไม่มีหรอกครับคุณแจ็คที่คุณจะปล่อยกล้วยมาโยนโครมคลาไม่มี
ครับ อืม
พอเขาตัดมาปั๊บ แล้วเวลาคุณหิ้วกล้วยหอมคุณจะหิ้วไง
หิ้วกล้วยหอมอะฮะ
อืม คุณหิ้วทั้งโคนใหญ่ๆหรือว่าหิ้วตรงปลายๆ
หิ้วทางโคนใหญ่
อย่างนั้นแหละ
ๆใช่
คุณเซอะเลยคุณแจ็ค
เอ้า ไม่ใช่เหรออาจารย์
<laughs> กล้วยหอมเวลามันสุกๆนะ
ครับ
ถ้าคุณไปหิ้วโคนอย่างนั้นนะ
อืม
มันจะร่วงเพลๆๆๆเลย
โอ้
เวลาหิ้วกล้วยเนี่ย
ครับ
เขาหิ้วไอ้ตรงที่มันเป็นปลีที่เขาตัดปลีออกอ่ะพอกล้วยมันงุ้มลงงี้
เออ ครับ
มันก็ไปค้ำกันอยู่อย่างนี้ ถ้าคุณไปหิ้วอย่างนี้มันก็แบะออกมาอย่างนี้เลยแต่เวลาเขาเก็บเกี่ยวเพื่อการส่งออกเนี่ยเขาไม่ไปเก็บสุกขนาดนั้นหรอก
อืม อืม ครับ
พอเขาเก็บมาเสร็จนะ
เพราะเขาต้องรอระยะเวลาที่ส่งไปอีก
เขาต้องเอาไป หั่น
อืม
เป็นหวีใช่ไหมแยกเป็นหวีใช่ไหมพอเขาแยกเป็นหวีเนี่ย
ครับ
มีดต้องสะอาด
อืมใช่
และที่สำคัญ มันยังมีโรคอีกโรคครั่วหวีเน่า
ฮะ
กับโรคแอนแทรคโนสอีก
มา ครับ
แหมต้องต่อเบรกหน้า
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
เนาะ